เอาเลยเอาเลย ดีดีดี
ก็ก็เป็นไปเลยน้อง
เอานี่เอาอันนั้นไปเลย
เชื่อเลยนะขนมปากหม้อที่คอพาน
ขนมปากหม้อ
ว่า
อ่า
อ่าอ่าไม่กล้าบาเลยนั่น
ไม่รู้แล้วแม่ค่ะแม่ค่ะ
ช่วยไปเร็วเลยค่ะ
เชื่อไปแล้ว
มาเลยนั่น
นี่
นำเสนอที่กัน
คุณชิมเร็วน่ะคุณชิมชิมชิม
ครับ ขนมปากหม้อยังมีอะไรบ้างเลยอย่างนั้นขนมปากหม้อเลยวะ
อ่ามีต้มย่างนะคุณนู่นนู่นที่เตานู่นไปที่เตา
ได้ได้สั่งไว้แล้ว
อ๋ออย่าง
เร็วที่เตาแล้ว
ไม้ต้ม
สดๆกัน
ก็คั่ว
ย่างมัน
เลย
ถั่วอยู
ลำบากแกแต่เดียว
่
อืม
คั่วถั่วอยู่ด้วยค่ะพี่พันธุ์มาช่วยคั่วถั่วค่ะนะ
อ๋อสดๆกัน
หัวถั่วคั่วใจ
คุณ
ระวังระวัง
อืม